สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคนบ้านๆ Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูท้องนานะครับว่าจะเป็นยังไง รู้สึกว่าจะโดนพายุเข้าจังหวัดขอนแก่นนี่ หลายวันเหลือเกินน้ำจะท่วมท้องนาไหมครับ แต่ตอนนี้น้ำเต็มสระแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าท้องนาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ใช้ชีวิตแบบคนบ้านๆนะครับนี่ครับทำไร่ทำนาปลูกอ้อยไปด้วยนะครับ เราจะพาเดินรับชมกันว่าท้องนาเราจะน้ำท่วมไหม แต่ว่าตอนนี้น้ำนี่เต็มสระมากเลยครับ โดนพายุถล่ม 3-4 วันครับ น้ำเต็มหนองน้ำเลย รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงว่าน้ำจะเต็มท้องนาไหม ต้นข้าวกำลังงามนะครับตอนนี้ โอ้ น้ำเต็มท้องนาครับ แต่น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำเต็มท้องนามากเลย โอ้ น้ำเสียงน้ำไหลครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ นี่ครับ น้ำระบายน้ำออกครับ ไหลเข้าท้องนาครับ โอ้โห น้ำเต็มเลยครับ เสียงน้ำไหลแรงมาก ตอนนี้น้ำก็เต็มสระแล้วนะครับนี่ ข้าวไม่เสียหายนะครับ ไม่โดนพายุซัด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ